ครับมาดูข้อ 22 กันครับ มีถุงยังชีพ 5 ถุง ต้องการแจกให้ครอบครัวที่ถูกน้ำท่วม 4 ครอบครัว ครอบครัวละไม่เกิน 2 ถุงนะครับ ความน่าจะเป็นที่ครอบครัวของสมชาย ซึ่งเป็นหนึ่งใน 4 ครอบครัวนั้น ที่ไม่ได้รับแจกของเลยเท่ากับเท่าใด อันนี้ยังเป็น choice อยู่นะครับ ก็มี 4 choice choice แรก 0.15 choice ที่ 2 0.2 ต่อไปก็ 0.4 และ 0.6 นะครับ ข้อนี้ก็จะเป็นความรู้ของเรื่องความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็นก็ต้องหาเหตุการณ์ที่เขาต้องการใช่ไหมครับจำนวนที่เป็นไปได้กับ sample space หรือกรณีทั้งหมด เรามาหา sample space กันก่อน ns นะครับ คือ sample space เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเรามี 5 ถุง 4 ครอบครัว แล้วขอบอกใช่ไหมครับว่าเงื่อนไขว่าอะไร เขาบอกว่าครอบครัวละไม่เกิน 2 ถุง แต่ไม่ได้บอกว่าต้องให้ครบทุกครอบครัว เพราะฉะนั้นถ้าพี่จะเอา 5 ถุงมาแบ่งออกให้ 4 ครอบครัว พี่จะแบ่งได้กี่แบบ อันนี้ยังไม่รวมการสลับนะครับ เอาเป็นแบบแบ่งเป็น 2 3 2 2 1 อะไรแบบนี้ก่อน จะแบ่งได้ 2 แบบใช่ไหมครับ คือ มันจำกัดด้วยเงื่อนไขว่าไม่เกิน 2 ถุงนะครับ ไม่เกิน 2 ถุง แต่ละครอบครัว ก็จะแบ่งได้เป็น 2 1 1 1 ใช่ไหมครับ 4 ครอบครัวกับอะไรครับ 2 2 1 0 อันนี้คือแบ่งถุงออกมาก่อน แต่ยังไม่รู้ว่าถุงไหนให้ครอบครัวไหน เพราะฉะนั้นเรามาดูกรณีนี้กันก่อน พี่จะใช้สีชมพูสำหรับจำนวนวิธีกรณีนี้ มีทั้งหมด 5 ถุง แบ่งออกเป็น 2 1 1 1 ใช่ไหมครับ แต่แบ่งได้กี่แบบ มันซ้ำใช่ไหมครับ 1 1 1 ก็ต้องหารออก 3 แฟกเพราะมันซ้ำ3อันนี้ก็จะเป็นสามารถแบ่งออกได้เท่านี้แบบ แต่มันสลับกันได้ สลับกันได้กี่ครอบครัว ก็ 4 ครอบครัว เท่ากับกี่แบบครับ 4 2 5 แฟกเป็น 120 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะได้อะไรครับ ได้240นะครับ อันนี้ทันไหมครับ ต่อไปมาดู วิธีที่2กัน แบ่งเป็น2 2 1 0โดยมีครอบครัวหนึ่งไม่ได้ใช่ไหมครับ มีอยู่5ถุง แบ่งออกเป็น2ถุง2ถุง1ถุงและ0ถุงแต่มันซ้ำกัน2ถุง ก็เลยหารออก2 fac เหมือนกับตัวนี้เหมือนกันที่พี่หารออก3 fac เพราะอะไร เพราะว่ามัน1 fac 1 fac 1 fac มันซ้ำกันถ้าพี่หาร2 fac เพราะอะไรเพราะมัน2 fac 2 fac ซ้ำกันซ้ำกัน2ตัวซ้ำกัน3ตัว แต่ว่าอันนี้เสร็จยังครับ ยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่ามันยังสลับได้อีก4แต่ละคนสามารถถูกสลับได้ เพราะฉะนั้นตัด2 2เป็น4 4 fac เป็น24 4หาร24หารด้วย4เป็น6 6หารด้วย2เป็น3อันนี้ไม่ต้องพูดถึง0 fac เป็น1 1 fac เป็น1เพราะฉะนั้น3คูณ120เป็นเท่าไหร่ครับ360เพราะฉะนั้นจะได้ว่า sample space ของเราคืออะไร เท่ากับ240บวก360เท่ากับอะไรครับ600นะครับ เพราะฉะนั้นได้ว่า ns เท่ากับ600อันนี้จำไว้ก่อนเก็บไว้ อันนี้ยังไม่ใช่คำตอบนะครับเพราะเป็นส่วนหนึ่งในสูตรในการหาความน่าจะเป็น ต่อไปเราก็เลยจะมาดูว่าเหตุการณ์ที่เขาต้องการ มีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่ เขาบอกว่าสมชายเป็นหนึ่งใน4ครอบครัวที่ไม่ได้เลยจริงไหมครับ ถ้าสมชาย เป็นหนึ่งในครอบครัวที่ไม่ได้เลยเพราะคราวนั้นเราก็ไม่ต้องสนใจครอบครัวสมชายครับสมมติมีอยู่4ครอบครัว ไอ้เจ้าดำๆนี่คือสมชายเราก็ไม่ต้องสนใจเขาเพราะเขาไม่ได้ เขาได้0อยู่แล้ว แสดงว่าเราต้องเอา5มาแบ่ง3ใช่ไหมครับ เอา5ถุง มาแบ่งออกเป็น3ครอบครัว แบ่งได้ยังไงอย่าลืมเงื่อนไขก็ยังบอกเหมือนเดิม ต้องมากกว่าต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ2เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นได้แบบเดียวคือแบ่งออกเป็น2 2 1นะครับ เพราะว่าถ้าพี่เอาเป็น2 3 0ก็เกิน2อย่าลืมน้อยกว่าเท่ากับ2เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมคราวนี้น้องทำเองแบ่งยังไง อย่าลืมสมชาย เอามันทิ้งไปซะไม่เกี่ยวแล้ว ก็ได้เป็น5แฟกใช่ไหมครับ แบ่งออกเป็น2ถุงแบ่งออกเป็น2ถุงแบ่งออกเป็น1ถุง เสร็จยัง อย่าลืม มันซ้ำกันต้องหารออกต่ออีก เสร็จยัง อย่าลืมอันนี้เป็นการแค่แบ่ง ยังไม่ได้สลับเลย สลับอีก3ครอบครัวทำไมไม่เป็น4อย่าลืมอีก สมชายอย่าไปสนมัน เพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่ครับ2คูณ2เป็น4 4คูณ1เป็น1 4 4คูณ2เป็น8ใช่ไหมครับ120ด้านบน3แฟกเป็น6ใช่ไหมครับ62เป็น720 8หารด้วย720เป็น90เพราะฉะนั้นจะได้ว่า NE หรือจำนวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ90ใช่ไหมครับ เสร็จยัง60กับ90เอามาทำอะไรกันที่หาได้เมื่อกี้ จากความน่าจะเป็นใช่ไหมครับน้องความน่าจะเป็นสูตรว่าอะไร probability of event หรือว่าความน่าจะเป็นเท่ากับ จำนวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เป็นไปได้หารด้วย sample space โอเค อันนี้ก็เป็น90ใช่ไหมครับส่วนด้วย600 30 3 30 20เท่ากับอะไร 0.15 นะครับก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ กลับมาดูที่ช้อยเราตอบข้อไหน ตอบข้อ1นะครับ 0.15 สำหรับข้อนี้ ถ้าน้องบางคนคิดเป็นของเหมือนจะไม่ได้คำตอบใช่ไหมครับ ถ้าไม่ได้คำตอบเราจะต้องเอะใจขึ้นมาทันทีว่าโจทย์อาจจะกำหนดให้มันเป็นของต่างถุง5ถุงต่างกัน ซึ่งในกรณีนี้ก็จะเป็นของต่างนะครับ น้องก็ต้องลองไปดูนะครับว่ามันเป็นไปได้กี่แบบ เงื่อนไขโจทย์ข้อนี้กำหนดว่าครอบครัวหนึ่งจะได้รับไม่เกินครอบครัวละ2ถุงใช่ไหมครับ มันก็เลยจำกัดให้ว่าเป็น แบ่งออกมาได้2แบบคือ1112กับ2210แล้วยังต้องมาสลับอีกนะครับ ส่วนเวลาน้องหาจำนวนเหตุการณ์ถ้าเขาบอกอีกครอบครัวบอกเงื่อนไขอีกของสมชายฟิกไว้แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจก็ไม่ต้องไปคิดมัน ก็มาคิดเฉพาะอีก3ครอบครัวที่เหลือครับ คิดไปคิดมาข้อนี้ก็จะตอบข้อ1นะครับตอบ 0.15 หรือ3/20 ครับลองกลับไปทบทวนดูอีกรอบนะครับ